Toyota Camry 2.5 Sport ตัว Minor Change ค่ะคุณพี่ค่ะคันนี้นะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางค่ะเลขไมล์อยู่ที่แสนต้นๆเท่านั้นนะคะ และราคาดีมากๆเลยนะคะ 939,000 บาทเองนะคะสีขาวมุกสวยๆ คันนี้ยังว่างอยู่ยังไม่ติดจองนะคะ รายละเอียดเส้นสายตัวรถคันนี้จะเป็นยังไงนะคะ ไปดูได้ในคลิปเต็มได้เลย ดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์นะคะ คุณพี่ขาตอนนี้เราอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ แล้ววันนี้นะรีบมานำเสนอ Toyota Camry 2.5 Sport ตัว Minor Change ปี 2022 ค่ะคุณพี่ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 101,000 โลเท่านั้น ราคาดีมาก ๆ เลย 939,000 บาท ได้เป็นโทนสีขาวมุก มีจอดให้ดูทั้ง 2 คันเลย แต่มารีวิวคันนี้ก่อน ป้ายทะเบียน 4357 นะคะ ยังว่างอยู่ยังไม่ติดจองค่ะคุณพี่ค่ะออปชั่นแบบจัดเต็มเลยนะคะ ตัวนี้ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 จุดด้วยกันค่ะคุณพี่ค่ะ การดีไซน์กระจังด้านหน้าจะแตกต่างกว่าปี 2019 นะ โทนสีนะคะ คุณพี่ขาขาวมุกประกายเมทัลลิกค่ะสีสวยค่ะ รอยบุบลักยิ้มไม่มีรับประกันโครงสร้าง ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีมาแน่นอนนะคะ คุณพี่สภาพเดิมเลยล้อแม็กนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลยค่ะ คุณพี่ขาตัวยางนะคะ ตัวนี้ได้เป็นปี 2023 ด้วยนะคะ คุณพี่ยางปีใหม่ดอกยางชัดลึกไม่มีรอยแตกเลยนะคะ ตัวโช้คด้านในจุด mark QC จากโรงงานยังอยู่นะคะ คันนี้ไม่มีการดัดแปลงหรือเปลี่ยนโช้คมานะคะ ตามกิ๊บหัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอยแตกเลยค่ะ คุณพี่เห็นไหม สภาพเดิมสวยเลยนะคะหูกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยว blind spot monitor มีมาให้นะคะ ที่เปิดประตูนะคะเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ตัวนี้กุญแจนะคะเป็นกุญแจรีโมทนะคะสามารถปลดล็อกล็อกรถจากการแตะประตูตรงนี้ได้เลยนะคะ กระจกทุกบานนะคะ เป็น part เดิมโตโยต้านะคะ ไม่มีการเปลี่ยนมาเห็นไหมคะคุณพี่สภาพยังสวย โครงสร้างเดิมตัวสีไม่มีการทำมาค่ะ เรียบรื่นสม่ำเสมอเท่ากันเลยนะคะ คุณพี่ซีลยางนะคะ ใช้งานได้ตามปกติจุดเม็ดอาร์คค่ะ คุณพี่ให้เห็นแบบเรียงรายแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีการเคาะการทำมานะคะ ของเดิมจากศูนย์หมดเลยค่ะ คุณพี่คะเหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งประตูด้านหลังซ้ายมือตรงนี้นะคะคมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขแผ่นเพจยังอยู่เลยค่ะ คุณพี่แคมรี่ทุกคันนะคะ ม่านด้านหลังจะเป็นไฟฟ้าด้วยค่ะ คุณพี่คะนะอ่ะดูในส่วนนี้ เขาเงี้ยกระจก part เดิมนะคะโตโยต้าหมดเลย ม่านด้านข้างตัวนี้จะเป็นปรับ manual นะคะ ลูกค้ามีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะของแคมรี่นะคะ แล้วก็ม่านด้านหลังเป็นแบบไฟฟ้าด้วย โครงสร้างเดิมหมดค่ะ คุณพี่ค่ะ ตัวสีไม่มีการทำมานะ คุณพี่มาดูจากเม็ดสีได้เลย ไฟด้านท้ายตรงนี้นะคะ คุณพี่ค่ะได้เป็นแบบ LED เซนเซอร์ถอยหลังทั้งหมด 4 จุดด้วยกันพร้อมกล้องถอยนะคะ คุณพี่กล้องชัดมากๆ ไฟแท้ไฟเดิมเป็นของไทยโคอิโตะนะคะ ไม่มีรอยแตกค่ะคุณพี่ตัวนี้ถ้าเป็นปี 2022 จะได้สติกเกอร์นะคะ ครบรอบ 60 ปีจากโตโยต้ามาให้ด้วยนะคะ อันนี้เปิดให้เห็นนะ ถอดตรงข้างท้ายให้ดูเลยว่า โครงสร้างด้านท้ายค่ะคุณพี่ ไม่มีรอยเคาะรอยทำหรือรอยทำสีมานะคะ คุณพี่ซีลทางมะพร้าวเห็นได้ชัดเจนนะคะ อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินมีมาให้นะคะ คุณพี่แล้วก็ตัวยางอะไหล่นะได้เป็นล้อกระทะนะคะ คุณพี่คะรับประกันด้านท้ายไม่มีการชนมานะคะแล้วคือเก็บของได้เยอะมากๆ มีช่องที่สามารถเอื้อมหยิบของโดยที่ว่าลูกค้าไม่ต้องลงมาจากรถด้วยนะคะนี่สภาพสวยเลยนะโครงสร้างรางน้ำฝนต่างๆนี่คุณพี่เห็นไหม ไม่มีรอยพ่นทำสีเลยค่ะคุณพี่ แอบเห็นตรงนี้ว่ามีกล้องบันทึกด้านหลังให้ด้วยนะคะ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะ กระจกนะ ด้านท้าย part เดิมโตโยต้าไม่มีการเปลี่ยนมาค่ะคุณพี่ ทางฝั่งขวามือก็เหมือนกันค่ะคุณพี่ค่ะเหลี่ยมสันตัวรถนะคะ คมกริบชัดเจนนะคะคุณพี่ไม่มีรอยเคาะรอยทำสีนะคะ สม่ำเสมอเท่ากันเลยเห็นจากเนื้อแสงตรงนี้นะคะคุณพี่คะมาดูในส่วนของประตูด้านหลังฝั่งขวานะคะ คุณพี่คะเหลี่ยมสันหัวน็อตนะคะ ตรงนี้นะคะ คมกริบชัดเจนนะ ไม่มีรอยแกะไขเลยนะ เดิมหมดทั้งคันนะคะ คุณพี่เบาะด้านในนะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ ตึงๆฟูๆเลยนะคะ ตรงนี้อ่ะมีที่พักแขน ตรงกลางให้ด้วย นี่ที่พักแขนตรงนี้พร้อมที่วางแก้วน้ำนะคะ2จุดด้วยกันนะคะ แล้วก็แอร์หลังมีมาให้พร้อมที่ชาร์จแบตด้านหลังอีก 2 จุด กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังนะคะ มีมาให้ 2 จุดนะคะ ภายในนะคะดีไซน์สปอร์ตนะคะ คุณพี่ค่ะ สภาพสวยน่าใช้งานเลยค่ะคุณพี่ จุดเม็ดอาร์คนะคะคุณพี่ค่ะตามขอบประตูต่างๆนะคะ ตรงนี้กางเต็นท์ให้ดูเลยนะคะ ด้านท้ายไม่มีรอยเคาะรอยทำมานะคะ สภาพสวยเดิมๆเลยค่ะ คุณพี่ค่ะ มาดูในส่วนของประตูทางฝั่งคนขับนะคะ คุณพี่เดี๋ยวกางเต็นท์พาให้ดูนะคะคุณพี่คะ กระจกนะคะ part เดิมโตโยต้าหมดเลย แผงประตูด้านข้างนะคะ เปิดออโต้ได้ทั้ง 4 บาน หูกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ คุณพี่เป็นพับออโต้ได้ด้วยนะคะ ฝั่งด้านนี้อ่ะอาจจะเห็นได้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ เพราะว่ารถมันจอดเบียดติดกันนะคะ คุณพี่คะ scuff plate ด้านล่างมีมาให้ เบาะด้านในได้เป็นเบาะหนัง bucket seat ปรับพับไฟฟ้าคู่หน้าเลย ภายในอย่างสวยนะคะ ภายในสวยมาก มาลองดูด้านในนะคะ ตัวนี้ป้องกันการลื่นไถลนะคะ เปิดฝาท้าย ตัวนี้เปิดฝาถังน้ำมันนะคะ คุณพี่แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนที่เก็บบัตรเก็บเหรียญได้หมดเลยนะคะ ระบบ Engine Push Start หน้าปัดหน้าจอเป็นแบบดิจิตอลด้วย พวงมาลัยคุณพี่สภาพสวยๆ ไม่มีลอกร่อน มี Cruise Control ให้ด้วยนะคะ กับตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวควบคุมเครื่องเสียง โฉม minor change หน้าจอ touch screen จะเป็นจอแบบตั้งแบบนี้นะคะคุณพี่แล้วจอใหญ่มากนะคะ แอร์ได้เป็นแบบออโต้นะคะนี่ เป็นแบบ dual air ด้วยสามารถปรับแยกส่วนกันได้นะคะ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตเป็นเหมือน wireless charge นะ ชาร์จแบตโทรศัพท์โดยไม่ต้องเสียบสายของพี่ด้านใน จะเป็นเหมือน ที่เก็บของเข้าไปข้างล่างอีกนะคะ หัวเกียร์นะคะไม่มีลอกล่อนสามารถขับออโต้ก็ได้ manual ก็ได้เพราะเขามีโหมดสปอร์ตนะ เอาไว้เล่นรอบเครื่อง เบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโฮมีมาให้ครบเลยค่ะคุณพี่และด้านในนะคะ คุณพี่คะคอนโซลตรงนี้เหมือนแบบสีดำลาย Kevlar สวยๆนะคะคุณพี่กระจกมองด้านหลังนะคะ ตัดแสงแบบออโต้ให้ด้วยนะ แสงไฟด้านในนี่ เป็นแสงสีขาวแบบนี้นะคะ LED แสงขาวสว่างมากๆเลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกสองหน้านะ เปิดไฟไว้นะคะ ปิดตรงนี้ ปึ๊บ ถ้าเป็นพวกรถหน่วยงานนะ รอยเจิมที่หลังคาจะไม่มีนะคะคุณพี่ นี่ นะคะ ไหนขอดูคู่มือหน่อย คู่มือการใช้งานของตัวรถติดกับตัวรถมาด้วยนะคะคุณพี่จริงว่าคันนี้ถ้าเลทผ่อนอะเต็นตีไปในงบไม่เกิน 20,000 ได้นะ ในงบไม่เกิน 20,000 ได้นะคะคุณพี่ และสภาพรถยังสวยอยู่เลยนะคะคุณพี่คะ รับรถไปนะคุณพี่ก็เรามีไฟแนนซ์ที่ จัดได้อนุมัติภายใน 2 ชั่วโมงนะคะ คุณพี่ก็เป็นไฟแนนซ์สีเหลืองนะคะคุณพี่ไวมากๆ หรือว่าอยากจะเป็นแบรนด์หลักอ่ะส่วนมากของที่เพชรยนต์จะเป็นไฟแนนซ์แบรนด์หลักมากๆนะคะคุณพี่ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.09 ผ่อน 1 ปีนะคะอยากผ่อน 4 ปีอยู่ที่ 2.69 เท่านั้นค่ะ คุ้มมากๆเลยนะ มือ 2 ที่ดอกเบี้ยถูก 2 บาทเท่านี้นะพี่นะ มาค่ะในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวกางเต็นท์จะพามาชมตัวเครื่องยนต์บ้างนะคะ ว่าสภาพเครื่องยนต์ใหม่กริบเหมือนรอบคันไหมไปดูกันเลยค่ะ เข้ามาในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็น 2.5 สปอร์ต สภาพเครื่องแน่นๆเดิมๆเลยนะ ปรับสภาพเรียบร้อยนะคะคุณพี่และเลขโค้ดเครื่องตรงตามเล่มที่คุณพี่ได้รับแน่นอนค่ะคุณพี่คะเหลี่ยมสันหัวน็อตคมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขน้ำมันเครื่องก่อนออกไปนะคะกางเต็นท์เปลี่ยนถ่ายให้ใหม่นะคะ ตัวสายไฟต่างๆ ไม่มีรอยหนูกัดนะคะ ตามข้อต่อกระดูกงูเห็นไหมคะคุณพี่คะนี่เรียงรายจัดเก็บมาอย่างดีนะคะ คุณพี่แบตเตอรี่นะคะ คุณพี่คะก่อนออกรถกางเต็นท์ก็เปลี่ยนลูกใหม่ไปให้ด้วยจะได้แบบเอ้ยอุ่นใจใช้กันไปนานๆนะคุณพี่ตรวจเช็คเรื่องระบบของเหลวให้ทั้งหมดด้วยนะคะ คุณพี่คะรับประกันโครงสร้างเดิมหมดนะเดี๋ยวพามาดูรอบๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคุณพี่เห็นเลยว่าไม่มีรอยพ่นทำสีมานะคะ ของเดิมหมดเลย ตัวโช้คเนี่ยดีมากๆเลย คุณผู้หญิงเนี่ยเวลาเปิดฝากระโปรงก็ง่ายมาก คุณพี่ไม่หนักด้วยนะคะ โช้คเดิมจากโรงงานเลยนะคะเหลี่ยมสันหัวน็อตทางด้านซ้ายนะคะ คมกริบชัดเจนเห็นไหมคะ ไม่มีรอยแกะไข ซีลยางใช้งานได้ตามปกติรถปี 2022 ใช้งานมาแค่ 3 ปีเองนะคะคุณพี่สภาพยังสวยอยู่เลย ไฟแท้ไฟเดิมนะคะ เป็นของไทยคุยโตะค่ะ คุณพี่ตัวสีนะคะ ไม่มีเกาะรอยพ่นทำมา ตัวกิฟต่างๆ ด้านหน้าไม่มีหลุดออกค่ะ คุณพี่คะนี่ ตัวนี้เป็นตัวยางกันกระแทกเวลาเราปิดฝากระโปรงนะนี่เห็นไหมคะกิฟต่างๆ ไม่มีรอยแกะเลย แล้วก็ไฟด้านหน้านะคะ ทางฝั่งขวามือตรงนี้นะของไทยคุยโตะเลยค่ะคุณพี่ซีลยางตรงนี้ใช้งานได้ตามปกติเลย ตัวโช้คด้านหน้าค่ะ คุณพี่สภาพอย่างสวยนะคะ คุณพี่ค่ะโครงสร้างทางด้านนี้เหมือนกันนะคะคุณพี่หัวน็อตไม่มีรอยแกะไขเลยค่ะ คุณพี่ตัวนี้เป็นพวกเบรก ABS นะคะจะอยู่ทางฝั่งด้านขวานะคะ คุณพี่ค่ะเขาจัดเก็บมาเป็นระเบียบมากนะคะคุณพี่เหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งขวามือก็เหมือนกัน ให้ดูให้เห็นแบบใกล้ๆเลยค่ะ คุณพี่ค่ะไม่มีรอยแกะนะคะฝากระโปรงเนี่ยเดิมหมดเลยคุณพี่รอยพ่นทำสีไม่มีสติกเกอร์ที่ติดมาจากป้ายแดงนะคะ ก็ยังอยู่เลยนะคะซีลยางใช้งานได้ตามปกติยังใหม่รถคันนี้ไม่ใช่รถจอดนะคะ คุณพี่ค่ะเป็นรถที่ใช้งานปกติตามหน่วยงานเลยนะคะนี่ตรงนี้นี่ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะแล้วก็มันจะมีโค้ดเขียนว่า Toyota อยู่ฝั่งนี้นะคะ แผงกันความร้อนด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดเลยสภาพสวยเลยนะคะ คุณพี่ขอย้ำสเปคคันนี้กันอีกทีนะคะ ถ้าคุณพี่อยากได้จริงๆนะคะ ตัวนี้เป็น Toyota Camry โฉม Minor Change ตัว 2.5 Sport ค่ะ ปี 2022 มาอยู่ที่ 10,000 โลนะคะ ราคาอยู่ที่ 939,000 บาทค่ะคุณพี่คะถ้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อหากางเต็นท์ได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ 0645546469 นะคะ โทรก็ได้ แอดไลน์มาก็ได้ค่ะ ตอบตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน คลิปหน้ากางเต็นท์จะมานำเสนอรถเข้าใหม่แบบไหนอีกนะคะ คุณพี่คะรอชมกันได้เลย วันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ